เพียซาสัวเสดย พี่น้องบองประโอน ดิฉันมาลีโซเจียตา โฆษกประจำกระทรวงกลาโหม กองทัพเขมร ยินดีต้อนรับคณะทูตทุกๆท่าน ที่มาร่วมฟังแถลงการของเขมรในเมื่อนี้ พวกเขมรขอเอ่อขอแถลงการว่า เสียมไม่แฟร์ เสียมมีกริปเพน เสียมมี เอฟ สิบหก มาย่อนไข่ใส่ เขมร ให้การใส่รายว่าเขมรขุดหลุมฝังระเบิด แต่จริงๆแล้ว เขมรแค่ขุดหลุมขี้ มือนี้ มาลีโซเจียตาขอฝากคำคมไว้ แต่อย่าแปลเป็นภาษาไทยเพราะนี่คือภาษาเขมร ใช่ล่ะ เกลียดเขมรต้องกรุณมรอย ใครมีมรอยต้องอยู่ข้างเขมร วันนี้ มาแม่ เจ้าเจ้ามา
เมียบอกว่าให้กูกวาดบ้านแต่ว่ากูขี้คร้านมึงก็ปล่อยก็ได้ เมียบอกว่าให้กูซักผ้าแต่ว่ากูลีลามันก็ด่ากะปล่อย กูขอเงินมันไปกินเหล้าเพราะว่ากูอยากเมามันก็เว้ากะจม
ผม นายพันเอกโทตีจัตวา จะมารายงาน รับมอบหมายจากนางมาลีที่ให้ รับทหารที่บาดเจ็บไปรักษาที่เสียมเสียมไม่ยอมรับครับผม
ซุมเรียมสัว ชาวเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่ากองทัพเขมรส่งคนป่วยไปรักษาที่เสียม เสียมก็ไม่ยอมให้ไป เสียมไม่มีน้ำใจ